หามเอ้ยรถห้อง ป้างกระทะทองบุฟเฟ่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท โอ้ซื้อนี่ ได้การเลย โอ้ย เอาแล้ววะ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮียป้างโคตรแซ่บ สุผู้สุคนนะครับผมวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่ร้านป้างกระทะทองนะครับบุฟเฟ่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
Wow.
นี่โลโก้ วันนี้นะครับมีเมนูมานำเสนอในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท บอกเลยโคตรแซ่บ ไปเข้าไปเบิ่งข้างในกัน นี่แหละครับนี่ก็จะเป็นโซนร้าน เนื้อย่างนะครับ เป็นโซนร้านเนื้อย่างนะครับก็จะมีสองโซนนะครับฝั่งนู้นก็เป็นแจ่วฮ้อนเหมือนเดิมนะครับ นี่เลยครับนี่เป็นบรรยากาศสบายนะครับนี่ก็ โซนร้านเนื้อย่าง นะครับปิ้งย่าง เดี๋ยวเราไปดูเมนูข้างในกันว่ามีเมนูเด็ดๆแซ่บๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนี่ครับ โอ้ยอากาศบรรยากาศดีมากโซนนี้นี่ เนาะ โซนนี้นี่นั่งได้สบายสบายเลยเนี่ยเห็นไหมมันโล่งมันโล่งโซนนี้โล่ง ครับไป นี่ก็เป็นลูกค้านะครับที่น่ารักทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ แซ่บเนี่ยครับแซ่บ ครับ เดี๋ยวเอาแนวให้ลูกลูกค้ากระเป๋าตกครับ <laughs> เอาวางไว้นี่ก็ได้ครับ ไปเราไปดูอาหารข้างในกัน เอ่อ ที่เราได้บอกไว้ต้นรายการนะครับว่า บุฟเฟ่ต์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเนาะว่ามันมี เมนูอะไรมาเพิ่มบ้างในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างใน โหนี่ก็เป็นโซนของหวานนะครับ น้ำแข็งใสคุรุบุตะ นี่ก็เช่นเคยนะครับผม อันนี้พิมพ์พิมพ์อะไรมาลุงพิมพ์อะไรมาเนี่ย หมูน้ำต้นตำรับมันต้องเป็นหมูต้นตำรับ หมูพริกไทยดำหมูมาล่าหมูเกาหลีหมูงาหมูนุ่มหมูบาร์บีคิวหมูน้ำผึ้ง อันนี้ก็มีสตอรี่เหมือนเดิมนะครับ เป็นเนื้อหมักงา เนื้อนุ่มนะครับผม
Okay.
นี่เลยครับสิ่งที่ผมจากจะนำเสนอลูกค้านะครับในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ โซนนี้นะครับดูนะครับป้ายนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับหรือว่าดูไม่ผิดนะฮะ บุฟเฟ่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท พระเจ้า นี่คือเนื้อสไลด์ นี่คือเนื้อสไลด์ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท เป็นได เป็นได แซ่บนะครับแนวนี้ ครับอ่านี่แหละครับนี่ต้นรายการที่ผมได้บอกไว้นะครับ ดูนะครับดูลายเซ็นของเนื้อ โอ้โห บอกเลยว่าแซ่บ นี่จะเป็นผักนะครับหยิบได้ตาม ตามลำบากเลยนะครับ เช่นเคยนะครับส่วนนี้ก็เป็นน้ำจิ้มส้มตำของหวาน อู้หลายอย่างหลาย ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ส่วนร้านเรานะครับก็อยู่ที่ หน้าราชภัฏอุดรธานีนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาได้เลยนะครับลานจอดรถด้านหน้าโอ้กว้างใหญ่อลังการ แซ่บแนวนี้